สวัสดีครับพี่น้องอสมทุกๆท่านนะครับวันนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับในหนุกหนานงานอสมนะครับกับผมแม็กธนพัฒน์นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดคุยถึงเงินค่าป่วยการ สองพัน บาทของพี่น้องอสมของเรานะครับก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องนะครับก็ขอฝากสำหรับใครที่ต้องการ เช่ารถนะครับในเขตพะเยาและเชียงรายนะครับให้นึกถึงนะครับนิกคาเรนนะครับรถเช่าสาขาพะเยาและสาขาเชียงรายนะครับ เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับนะครับ ความเคลื่อนไหวของค่าบริการ สองพัน บาทของพี่น้องอสมของเรานะครับที่มีข่าวมาก่อนหน้านี้นะครับตั้งแต่ ก่อนจะเปลี่ยนรัฐบาลนะครับว่า เดือนตุลาคมนะครับคือเดือนหน้านะครับ พี่น้องอสมของเราจะได้เริ่ม ได้ค่าป่วยการ สองพัน บาทแล้วนะครับอันนี้ก็ มีพี่น้องอสมของเรานะครับสอบถามมาเหมือนกันเมื่อวานนี้เองนะครับโทรมาถามนะครับก็เลย มาทำคลิปนี้นะครับเพื่อบอกความเคลื่อนไหวว่าตกลงแล้ว เงินค่าป่วยการ สองพัน บาทของพี่น้องอสมเราเดือนหน้าเราจะได้ไหมนะครับ สำหรับนะครับความเคลื่อนไหวนะครับโดยณตอนนี้นะครับก็ ยังไม่มีข่าวคราวออกมานะครับให้ เราได้ยินได้ทราบกันนะครับว่าตกลงแล้ว ค่าบริการ สองพัน บาทของพี่น้องอสมจะได้หรือไม่นะครับยังไงก็ต้องรอการประชุม ของคณะรัฐมนตรี ก่อนนะครับว่ามันจะมีบทสรุปออกมายังไงแต่ผมมั่นใจว่าน่าจะได้นะครับเพราะอะไรเพราะว่า ใน การประชุมสสนะครับการประชุมสสการประชุมรัฐสภานะครับ ก็มีสสบางท่าน นะครับชงแล้วก็เสนอ ด้วยว่า อสมนะครับควรจะได้ค่าป่วยการ สามพัน บาทนะครับไม่ใช่ สองพัน นะมีการชงในการประชุมนะครับรัฐสภานะครับ ว่า เงินค่าบริการของอสมควรจะได้ สามพัน นะครับ แต่นะครับที่ เคยมีข่าวออกมาก่อนหน้านี้ว่า ท่านรัฐมนตรีท่านเก่านะครับในรัฐบาลชุดเก่า เอ่อมี ข้อกำหนดออกมาแล้วนะครับว่าพี่น้องอสมของเราจะได้ สองพัน บาทในเดือนตุลานะครับสำหรับในเดือนตุลานะครับคือเดือนหน้านะครับถ้ายังมีการเข้า หนึ่งพัน บาทอยู่ พี่น้องอสมอย่าเพิ่งตกใจไปนะครับ เพราะว่า หนึ่งพัน บาทของเดือนตุลาก็จะยังเป็นค่าป่วยการของเดือนกันยาอยู่นะครับ ไม่ใช่ว่าออกเดือนตุลาจะเป็นค่าป่วยการของเดือนตุลานะครับ ค่าป่วยการของเดือนตุลาก็คือจะได้ในเดือนพฤศจิกานะครับ วันที่ สิบห้า พฤศจิกาเราจะได้รู้กันว่าเราจะได้ สองพัน บาทหรือไม่นะครับ แต่ข่าวคราวต่างๆ ผมว่าเดี๋ยวภายในเดือนหน้านะครับ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ผมว่าไม่ไม่น่าจะเกินวันที่ สิบห้า หรือวันที่ ยี่สิบ ของเดือนตุลา เราน่าจะได้รู้ข่าวนะครับ เพิ่มเติมกันออกมาแน่นอนนะครับสำหรับค่าป่วยการ สองพัน บาทของพี่น้องอสมนะ ยังไงผมก็จะพยายามตามข่าวให้นะครับว่าตกลงแล้วนะครับ เราจะได้ สองพัน บาทแน่ๆไหม หรือยังไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันมีหลายๆกระแสข่าวมากนะครับว่า อาจจะได้ทันเดือนตุลานี้เลย หรือไม่ก็อาจจะได้หลังเดือนตุลาถ้าไม่ทันนะครับ การของงบประมาณ ถ้าไม่ทันการของงบประมาณในเดือนตุลานะครับ เราอาจจะได้ไปเออเราอาจจะไปได้ในเดือนกุมภามกราหรือเมนาอะไรประมาณนี้นะครับ เขาอาจจะมีทบไปให้ไหมนับตั้งแต่สมมติได้มีนาจะมีทบตั้งแต่ตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภาให้ไหมอะไรประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ยังมีข่าวที่มีที่มีข่าวมานะครับ คือก็จะเป็นในวงลักษณะนี้นะครับ ก็คือยังยังเป็นการคาดการณ์ในหลายๆทิศทางอยู่นะครับ แต่ที่มีบทสรุปจริงๆ ตอนนี้ยังไม่มีนะครับ ตอนนี้ที่มีบทสรุปแน่ๆก็คือผู้ใหญ่กำนันนะครับ ที่มีการออกมาประกาศแล้วนะครับ ว่ามีการเพิ่มให้แน่นอน แต่ของอสมนะครับ ยังไม่มีออกมาประกาศนะครับ ในทางใดต่างๆนะครับ เดี๋ยวรอข่าวสารในภายในเดือนตุลานี้นะครับ เดี๋ยวก็น่าจะรู้นะครับว่าตกลงแล้ว สองพัน บาทน่าจะได้ชัวร์หรือไม่ แต่ผมมั่นใจว่าน่าจะได้ชัวร์นะครับ เพราะว่าก็มีการยื่นคำร้องยื่นเอกสารเพื่อว่าเหมือนกับว่าไปไปเตือนสตินะครับ ให้กับรัฐมนตรีคนใหม่ด้วยนะครับ ว่าเรื่องการขึ้นค่าบริการของพี่น้องอสมของเราเป็น สองพัน บาท มันมีคาอยู่ในนั้นนะครับ ยังไงเวลาที่ประชุมครม.นะครับ ก็ควรเอาตรงนี้มาพิจารณาเพิ่มให้กับพี่น้องอสมของเราด้วย เพราะว่าพี่น้องอสมของเรานะครับทำงานเยอะมาก เอาตามตรงนะครับ ผู้ใหญ่บ้านกำนัน ได้เงินเดือนเพิ่ม สองพัน ไปแล้วนะครับ เพิ่มอีก สองพัน นะครับแต่พี่น้องอสมของเราเพิ่มอีกพันเดียวนะแต่ทุกวันนี้ งานของปกครองต่างๆนะครับที่ ผู้ใหญ่บ้านหรือกำนันดูแลนะครับตอนนี้ ที่ทำผ่านๆมาที่ทำกันอยู่ผ่านๆมานะครับ พี่น้องอสมของเราเป็นคนลงไปดูแลหมดเลยนะครับอันนี้ ไม่ได้ใส่ร้ายอะไรกับทางนู้นนะครับแต่มันเป็นเรื่องจริงนะครับงานของปกครองตอนนี้อสมรับมาล้วนๆนะครับ เพิ่มค่า เงินเดือนให้กับกำนันผู้ใหญ่บ้านก็อย่าลืมเพิ่มค่าป่วยการให้กับอสมด้วยนะครับเพราะว่า งานของ กำนันผู้ใหญ่บ้านตอนนี้ก็โยนมาให้อสมหลายงานนะครับงานอสมเพิ่มขึ้นนะครับไม่ใช่แค่เฉพาะดูแลเรื่องสุขภาพเรื่องของสาธารณสุขให้กับพี่น้องชาวบ้านอย่างเดียวนะครับเรื่องอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นยาเสพติดหรืออะไรต่างๆนะครับ หรือว่าการสำรวจครัวเรือนนะครับตอนนี้ทาง ปกครองก็โยนมาให้อสมทำด้วยเหมือนกันนะครับ รวมทั้ง แอปไทย ไอ ดี นะครับหรือแอปไทยดีที่แล้วแต่คนจะเรียกนะครับ ส่วนนี้เป็นส่วนของฝ่ายปกครองนะครับ สุดท้ายก็ มาให้อสม ได้ทำด้วยเหมือนกันนะครับอย่างที่ผ่านมาอย่างที่เรารู้เห็นอย่างที่ผมได้ทำคลิปบอกไปหลายๆคลิปนะครับก็จะประมาณนี้ยังไงผมว่า ถ้ามีการเสนอเข้าไปในลักษณะแบบนี้ผมว่า เงินค่าบริการของพี่น้องอสม สองพัน บาท ในเดือนตุลานี้ได้แน่นอนนะผมมั่นใจว่าได้แน่นอนนะครับน่าจะประมาณนี้นะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพี่น้องอสมนะครับก็อย่าลืมครับกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับผมหน่อยนะครับและที่สำคัญนะครับกดแชร์ไปให้กับพี่น้องอสมของเราได้รับรู้รับทราบด้วยนะครับและที่สำคัญที่สุดนะครับถ้าใคร กดไลค์แล้วแชร์แล้วแต่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับอย่าลืมนะครับ กด subscribe หรือว่ากดกระดิ่งติดตามให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ